สุดยอดเครื่องรางมงคลเก้า สะท้านแผ่นดิน มีอะไรกันบ้างมาฟังกันเลยครับ หมากดีที่วัดหนัง ท่าเบี้ยขลัง วัดนายโรง ไม้ครูคู่วัดอิน ส่วนมีดบิน วัดหนองโพ พิสมรวัดพวงมาลัย ครั่งเหลือร้ายวัดตโนดหลวง ราหูคู่วัดศรีสะ แหวนอัคระ วัดหนองบัว ลูกแร่ที่วัดบางไผ่ ฤทธิ์เหลือร้ายหาใดปาน เก้าสิ่งล้วนเป็นมงคล ทั่วทุกคน ควรค้นหา ติดกายยามยาตรา ภัยมิกล้ามาแผ้วผ่าน ก็เป็นสุดยอดเครื่องรางเก้าอย่างของประเทศไทยนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ